สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากไปแอลมาหลายตีนะครับ ก็ได้เวลาปิ้งมาลงสวนอย่างเก่านะครับ คือ ช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าหลังเขามักดินอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีเวลาเหลือนะครับ ระหว่างรอรอที่ดินที่มักอยู่เนี่ยนะครับ ก็ อ่าเป็นช่วงที่เขาต้องเพาะเมล็ดนะครับ เตรียมเพาะเมล็ด แล้วก็ในระหว่างที่เพาะเมล็ดประมาณ อ่าสิบ สิบวันนะครับ ในช่วงในช่วงสิบวันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำ น้ำหมักเพื่อสำหรับฉีดพ่นทางใบแล้วก็ราดรดทางดินได้นะครับสำหรับเปื่อนที่มีพื้นที่น้อยๆหรือว่าปลูกผักน้อยๆนะครับ ก็ คือเน้นฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่สองตัวนี้เป็นหลักนะครับ ส่วน ตีราดรดทางดินเนี่ยผมก็จะใช้น้ำหมักขี้งัวนะครับก็คือจะเอาจะเอาขี้งัวเนี่ย ไปแจ่น้ำนะครับทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ แล้วก็เอาน้ำที่แจ่น้ำขี้งัวเนี่ยนะครับ ตัก ราด ลงไปในแปลงผักได้เลยนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันครั้งหนึ่งส่วนถ้าเปื่อนๆปลูกผักในกระถาง บนในระเบียงบ้านหรือว่าอย่างในพื้นที่น้อยๆนะครับก็ ก็ใจปุ๋ย ปุ๋ยพวกปุ๋ยแห้งเนี่ย ใส่ลงไปได้อย่างเช่น ปุ๋ยขี้วัวที่หมักผ่านการหมักแล้วนะครับ หรือว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนมูลค้างคาวอะไรอย่างก็ได้นะครับ แทนแทนการ หมักน้ำขี้วัวมาลดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ แต่ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คืออาหารตางใบนี่ก็สำคัญครับเพราะว่า อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก็คือ พืชสามารถดูดซึม แล้วก็รับอาหารได้ทางใบ ไวกว่าทางรากนะครับนะเพราะนั้นก็ถ้าต้องการพืชให้เจริญเติบโตได้ไวอ่ะก็จะต้องใจ ธาตุอาหารที่ฉีดพ่นทางใบประกอบกับการให้อาหารทางดินไปตัวนะครับ นี่ก็เลยจวนเปื่อนๆมาทำฮอร์โมนนมสดก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ วัสดุที่ใจก็มีบนักนะครับ หาได้ง่ายมาก ใน ในนมสดเนี่ยก็จะมีโปรตีนในกลุ่มของเคซีนนะครับโกลบูลิน แล้วก็อัลบูมิน เป็นกลุ่มของโปรตีนต่างๆนะครับ แล้วก็มี พวก กรดอะมิโน ประมาณ สิบเก้า ชนิดที่อยู่ในนมสดครับ แต่ว่าพืชยังบ่สามารถที่นำเอามาใช้ได้ จะต้องผ่านกระบวนการหมักให้จุลินทรีย์เขาเข้าไปย่อยนะครับ เข้าไปย่อยแตกโมเลกุลพวกนี้ให้เป็นโมเลกุลเล็กๆก่อนก่อนที่พืชจะนำเอาไปใช้นะครับ โดยเฉพาะการที่เขาจะเอาไปฉีดพ่นทางใบเนี่ย พืชบ่มีกระบวนการ ย่อยธาตุอาหารมันนี่คือเป็นชิ้นเล็กๆได้นะครับ แล้วก็มันเลยบ่สามารถดูดซึมผ่านเข้าทางปากใบได้นะครับ แต่ถ้าราดรดทางดินเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สองสาม วัน เพราะว่ากว่าจุลินทรีย์จะไปย่อยธาตุอาหารพวกนี้ แล้วก็ดูดซึมผ่านทางขนรากเนี่ยมันก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ธาตุอาหารวันนั้นแทนที่จะเป็นธาตุอาหารที่สดก็จะเสื่อมสลายไปตัว นะครับ จะได้ประโยชน์บ่ได้คุ้มค่านะครับแหมอย่างหนึ่งในนมนะครับ นอกจากโปรตีนนะครับ ก็จะมีแคลเซียมนะครับ ตัวแคลเซียมเนี่ย จะเป็นแร่ธาตุที่สำคัญตัวหนึ่งของพืชนะครับ เพราะว่าตัวแคลเซียมเนี่ยจะเป็นตัวช่วย ในการให้พืชสามารถดูดซึมโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวโดยเฉพาะตัวแมกนีเซียมเนี่ยพืชต้องการที่จะไปสร้าง คลอโรฟิลล์นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ในแคลเซียมเองเนี่ยตัวแคลเซียมยังเป็นช่วยตัวช่วยในการสร้างเซลล์สร้างโครงสร้างของเซลล์ ให้เซลล์สามารถยึดติดยึดติดเกาะกันได้ค่อนข้างดี แล้วก็สามารถที่จะให้เกิดการแตกยอดผลิใบใหม่สร้างเซลล์ใหม่ๆขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับที่เราเปิดดูใน YouTube เนี่ยก็เปิดก็จะแนะนำให้ใจฮอร์โมนนมสดฉีดพ่นทางใบเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ วันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนนมสดกันครับ วัตถุดิบที่ผมจะใจทำฮอร์โมนนมสดก็จะมีอยู่เนี่ยครับมีนมนมสดนะครับ อันนี้ผมจะใจประมาณ หนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ ผมใจขวดขวดนมเนี่ยประมาณสองลิตรเพราะว่าจะได้เพื่อมีพื้นที่อากาศของเขานะครับ เพราะว่าเวลาหมักมันจะเกิดแก๊สนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะเพื่อเป็นอาหารให้จุลินทรีย์นะครับ ตัวจุลินทรีย์นะครับที่เขาจะใจเพื่อย่อยสลาย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์ทำกลุ่มประเภทยีสต์แล้วก็เชื้อรานะครับจะช่วยในการย่อยสลายนะครับ อัตราส่วนที่เขาจะใจก็คือ นมหนึ่งลิตรนะครับ ต่อยาคูเนี่ย นี่นะฮะนมเปรี้ยวเนี่ยหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายห้าจ้อนนะครับ แล้วก็ลูกแป้งข้าวหมากหนึ่งลูกนะครับ โอเคเรามาทำกันเลย อัตราส่วนก็กะๆเอานะครับบ่ต้องเป๊ะนักนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเก็บไว้ในตีห่มในประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่วันนะครับ แล้วก็มันมาคลายฝาด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีแก๊ส มีแรงดันของแก๊สออกมาเลยนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวเข้านะครับ ไม่ใช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แต่ว่ามันมีสีแดงนี่เพราะว่าผมใจเข้ากำนะครับ ใจน้ำซาวเข้าจะเข้ากำ ถ้าเพื่อนๆมักได้ประมาณ เจ็ดวันถึงสิบสี่วันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอยากจะใจนะครับ ก็ใจในอัตราส่วนประมาณ สิบถึงยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ หรือว่าของผมเนี่ยมันมี ฟอกกี้นะครับ ขนาด สอง ลิตร ผมก็จะเอาสลิงนะครับ สลิง ดูดนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีซี นะครับ ผสมลงไปแล้วก็ฉีดพ่น ให้กับต้นไม้นะครับ อี พี หน้าจะพาเปลี่ยนไปทำฮอร์โมนไข่นะครับ ซึ่งฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมน นมสดเนี่ยจะมีประโยชน์คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าฮอร์โมนไข่เนี่ยจะไปช่วยในการเร่งการติดดอกนะครับ มากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากลับไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ อันนี้คือนมที่ผ่านการย่อยสลายมาสองวันแล้วนะครับ จะเห็นว่า สภาพก็เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ มีแก๊สนะครับ ดันจน ป่องหมดแล้วนะครับนี่นะฮะ ก็คือเปื่อนๆก่อยๆคลายนะ คลายฝานะครับ ก็มันเปื่อนมันมาคลายที่ทุกๆวันนะครับเนี่ยเวลาเขากินก็จะเกิดก๊าซเกิดแรงดันขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีฟองอากาศขึ้น ข้างในนี่นะครับ อันนี้คือแก๊ส แก๊สจากการตีจุลินทรีย์กินนะครับ เดี๋ยวเราจะมักต่อไปแหมประมาณอ่า แหมประมาณอาทิตย์นึงนะครับ ก็ก็จะใจได้หรือว่ารอดูจนกว่าแก๊สมันจะหมดนะครับ ตอนนี้สภาวะภายในนี้จะเป็นกรดค่อนข้างสูงนะครับ